สวัสดีค่ะดีนะคะ ช่อง Dreamy jung channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาจัดกระเป๋าไปเที่ยวจันทบุรีกันนั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยยิมไปทั้งหมด2วัน1คืนนั่นเองนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาจัดกระเป๋าให้ดูกันแล้วกัน เพราะว่าคราวที่แล้วที่ดีมไปเขาใหญ่เนี่ยก็คือไม่ได้จัดให้ดูนะคะ เพราะว่าคราวนั้นก็คือรีบนั่นเองเนาะก็คือแบบมันจัดไม่ทันมันก็คือรีบมากทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าดีมจะจัดอะไรใส่ในกระเป๋าบ้างนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนั่นเองค่ะ ก็ในคลิปนี้นะคะเราก็จะของไว้ประมาณนี้นั่นเองเนาะก็คือทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดไปที่ดีมเอามาให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าตอนไปแล้วก็คือใส่ไปอยู่แล้วไงจะเป็นชุดนี้ซึ่งทุกคนคือน่ารักมากซึ่งแบบน่ารักมากถูกมากทุกคนก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแขนยาวนั่นเองเนาะซึ่งคือแบบน่ารักมากทุกคนคือจะบอกว่าชอบมากชุดนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดที่ใส่วันแรกเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องจัดใส่กระเป๋านั่นเองเนาะ ก็มาเริ่มที่ชุดนอนกันเลยนะคะ ชุดนอนก็จะเป็นอันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อยืดเกงขาสั้นนะคะ เพราะว่าคือเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อยืดเกงขาสั้นมากกว่าที่ใส่เป็นชุดนอนนะคะเพราะรู้สึกว่ามันแบบสบายกว่า แล้วก็จะเป็นเสื้อขากลับค่ะ ก็จะเป็นเซตเดิมกับที่ดีมใส่ไปเขาใหญ่เลย เพราะว่ายังมันใส่สบายนะคะกับคิดว่าไม่น่าจะได้แวะไหนเยอะนะคะ อันนี้เป็นเสื้อที่เป็นผีเสื้อนะคะก็คือเนี้ยใส่สบาย แล้วก็มันไม่ต้องรีดค่ะ ใส่เข้าไปเลย กับกางเกงยีนสีดำนะคะ แบบนี้เนาะ นี่ก็จะใส่กับรองเท้าผ้าใบนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปอีกทีวันที่จะไปแล้วกันเนาะ จะบอกว่าทริปนี้ก็คือเร่งด่วนมาก ก็คือเราจองก่อนไปไม่กี่วันเอง เพราะว่ามันใกล้จะเปิดเทอมแล้ว แล้วก็เลย ไปเที่ยวหน่อยละกันก่อนเปิดเทอมนั่นเองเนาะ แล้วก็พวกชุดชั้นในก็คือใส่ไว้ในนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าขนหนูนั่นเองนะคะ เพราะว่ายีนชอบใช้ผ้าขนหนูของตัวเองมากกว่าไงเพราะรู้สึกว่ามันสะอาดนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าขนหนูอันเล็กนะคะ เพราะว่าก็คือถ้าเอาใหญ่ไปมันก็คือจะเต็มกระเป๋านั่นเองเนาะ อันนี้ก็เสร็จของฝั่งเสื้อผ้าแล้วนะคะ เราก็จะล็อกปิดเลย ที่ใส่เสื้อผ้าก็คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดฝั่งนี้บ้างนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นพวกของที่เอาไปจุกจิกนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ ก็คือเอาติดไว้ก่อน ก็จะใส่ในกระเป๋านี้ ก็คือนี้เอาไปก่อนนะคะ ได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็คือดูกันอีกทีนั่นเองเนาะ แล้วก็จะเป็นหวีนั่นเองนะคะ ซึ่งก็บอกว่าชอบหวีแบบนี้มากกว่าหวีที่เป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ เพราะว่าอันนี้มันใช้ดีกว่า แล้วก็จะเป็นชุดว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ก็คือเอาไปว่ายที่โรงแรมนั่นเองเนาะ เราเปิดมาให้ดู ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่กับเสื้อแขนยาวนะคะ เพราะว่าแดดประเทศไทยก็คือร้อนมากเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ ชึบแล้วก็จะพับเก็บ เป็นแบบนี้แล้วก็จะใส่ไว้ด้านล่างนั่นเองเนาะ ก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ด้านบนนี้นะคะดิมก็จะเอาพวกแบบแชมพูยาสระผมครีมนวดไปด้วยนั่นเองเนาะใส่ไปอันนี้ก็คือใส่เป็นแบบขวดสำหรับพกพานั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแว่นกันแดดอาจจะใส่ถุงผ้าแยกไปนั่นเองเนาะก็คือจะเป็นแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็คือเพิ่งซื้อมาเลยนะคะใส่แล้วก็จะกลายเป็นเช่นนี้ ก็คือเอาไว้ใส่ตอนถ่ายรูปที่ทะเลนั่นเองนะคะก็จะประมาณนี้นั่นเองก็คือชอบมากแว่นนี้ก็คือถูกใจมากนะคะก็คือเราก็จะเอาแว่นนี้ไปด้วยนั่นเองเนาะเป็นแบบนี้ก็คือน้องน่ารักมาก ก็รองเท้านะคะดิมก็น่าจะเอาเป็นรองเท้าแตะกับรองเท้าผ้าใบไปนั่นเองเนาะเพราะว่า ไปทะเลอ่ะแล้วจะไปเดินด้วยรองเท้าผ้าใบมันก็จะ ไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้สำหรับกระเป๋านี้นั่นเองนะคะ ตืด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 ซูมออกให้หน่อยตอนนี้นะคะก็จัดกระเป๋าเตรียมไปเที่ยวเสร็จแล้วนั่นเองนะคะก็คือทริปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนั่นเองเนาะเอามาทำคลิปให้ดูเฉยๆนะคะอาจจะแบบไม่ได้สาระอะไรเลยจากคลิปนี้นั่นเองเนาะปกติคลิปอื่นก็ไม่มีสาระอยู่แล้วปะวะ ก็จะประมาณนี้นะคะที่ดีมจัดไปเที่ยวนั่นเองเนาะวันที่ไปอาจจะเสริมอะไรไปนิดหน่อยอย่างเช่นแปรงสีฟันอะไรอย่างนี้นะคะคือจะบอกว่ากระเป๋าอันนี้ก็คือเล็กน่ารักเหมาะสำหรับที่เราไปทริปเที่ยว2วัน1คืนมากนั่นเองเนาะก็จบกันไปแล้วนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้นั่นเองค่ะกระเป๋าดิมก็คือจะประมาณนี้นั่นเองเนาะก็ที่ดีนะคะไปเที่ยวจันทบุรีก็คือเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูด้วยนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย